ประกันรถเก่า สิบ ปี ซ่อมศูนย์ได้จริงไหม หลายคนที่ใช้รถเกิน เจ็ดถึงสิบ ปี มักสงสัยว่าประกันรถเก่า สิบ ปี ซ่อมศูนย์ได้จริงไหม เพราะส่วนใหญ่คิดว่าถ้ารถเก่า ประกันจะไม่ให้ซ่อมศูนย์ ต้องไปซ่อมอู่เท่านั้น วันนี้ tqm มีคำตอบมาฝาก รถ สิบ ปี ซ่อมศูนย์ได้ไหม คำตอบก็คือ ได้ แต่ต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแผนประกันนั้นๆ ไม่ใช่ทุกบริษัทที่จะให้สิทธิ์ดังกล่าว แต่บางบริษัทอย่างเช่น tqm มีแพ็กเกจประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งซ่อมศูนย์ รับรถอายุ สองถึงเจ็ด ปี ต่ออายุได้ถึง สิบ ปี ที่ตอบโจทย์เจ้าของรถที่ต้องการคุณภาพงานซ่อมจากศูนย์แท้ แล้วข้อดีของการเลือกประกันรถเก่า สิบ ปีแบบซ่อมศูนย์จะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย ได้อะไหล่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่างก็เชี่ยวชาญเฉพาะรุ่น แถมยังมีประวัติซ่อมเก็บในระบบตรวจสอบย้อนหลังได้ง่าย เวลาจะขายต่อก็เพิ่มมูลค่าได้ เพราะรถที่ซ่อมศูนย์น่าเชื่อถือกว่าอู่เยอะ ที่สำคัญคือสะดวก ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่ปลอม หรือมาตรฐานงานซ่อมเลย ประกันรถเก่า สิบ ปีแบบซ่อมศูนย์เหมาะกับใคร ถ้าคุณกำลังลังเลว่ารถเก่า สิบ ปี ควรทำประกันซ่อมศูนย์ดีไหม ลองเช็คด้วยตัวเองดูนะคะ ถ้าเป็นคนที่ดูแลรถดี อยากให้รถสมบูรณ์ ใช้รถรุ่นเดิมจากศูนย์ อยากได้มาตรฐานแท้ๆ ใช้รถทุกวัน อยากมั่นใจเวลาเกิดอุบัติเหตุ หรือไม่อยากเสี่ยงกับอู่ที่ไม่ได้มาตรฐาน แบบนี้คุณเหมาะกับประกันซ่อมศูนย์แน่นอน ใครที่ยังลังเลว่ารถ สิบ ปีซ่อมศูนย์ได้ไหม บอกเลยว่าทำได้ค่ะ แค่เลือกแผนและบริษัทที่เชื่อถือได้ ก็มั่นใจทุกครั้งที่ขับรถออกจากบ้าน และหากใครที่สนใจประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งซ่อมศูนย์ ให้คุณมั่นใจอะไหล่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรถอายุ สองถึงเจ็ด ปี ต่ออายุได้ถึง สิบ ปี คุ้มครองครบทุกเรื่องรถ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบ เดือน สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท tqm ดอท ซี โอ ดอท ที เอช